ยกด
ก็ประมาณว่า
ไอ้กากอ่าตายเลยตายเลย
Now is one zero
อะไรวะ
กองหลัง
คาราเกอร์
Liverpool ดาวแปดสามนี่
ตั้งกล้องกันเป็นแถบเลย
เจ๊งเลยมึง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโดนยิง
กูเลยแหละกู
อ่าไอ้กาก
นั่งแช่งโดยเฉพาะ
ไอ้กากไอ้กากถ่ายที่คะแนนเด้คะแนนเอ
ขวา
อดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนคะแนนดูดู เดี๋ยวดูด่าดูเดี๋ยวมึงดูโดนยิง reina ทำเป็นเทพครับ แต่ก็โดนยิงเข้าอย่างงงๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไอ้
ไอ้กรรมการ
เลน่า
โล้น
เลน่าก็แค่ตัวสำรอง
ดูดูดีๆดูดีๆไอ้เหี้ย
ก็แค่ตัวสำรอง
ไอ้กากไอ้
แม่งไอ้กาก
กาก
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
มันยิงยังไง
โคตรกาก